สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้ครับอัดมาพร้อมกับเมนูแบบบ้านๆ เลยครับ ข้าวน้ำพริกปลาทูครับ นี่ทำน้ำพริกมาแบบสูตรของคุณแม่บ้านเลยนะครับ นะ ไม่ใช่น้ำพริกกะปินะครับ เป็นน้ำพริกแบบว่าแจ่วแซ่บๆ ใส่พริกใส่ปรุงตามธรรมดานะครับ นำเอามาตักราดกินกับปลาทูและข้าวสวยร้อนๆ นะครับ นี่ครับ นี่จะให้ดูน้ำพริกก่อนนะ น้ำพริกเป็นแบบว่าแจ่วน้ำ <laughs> นี่ครับ อุ้ย แบบล้นๆ เลยฮะ นี่ครับ พริก มีพริกลูกโดด น่ากินมากเลยครับ มา เรามาเริ่มทานกันเลยนะครับ จะเป็นปลาทูแบบแกะนะครับ แกะมาแล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับ ลองดูนะฮะ ว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหน <laughs> นี่ครับ นี่ครับ ตักมาวางไว้อย่างนี้นะฮะ ก็ตักน้ำจิ้มมาแบบว่าแซ่บๆ ครับ เนี่ย นี่มีลูกโดดโรยไปอย่างนี้นะฮะ อุ้ย น่ากินมากครับ แหม เป็นเมนูโปรดตอนเด็กๆ เลยนะครับ อร่อยเข้มข้นมากเลยครับเพื่อนๆ ถูกใจ น้ำพริกเนี่ยครับ ช่วยแก้คาวปลาทูได้ดีมากๆ เลยครับ เผ็ดหวานอร่อยพอดีฮะ รสชาติแบบ อุ้ย แซ่บอะ แซ่บมาก แซ่บมาก เนี่ย คำใหญ่ๆ ไปนะฮะ ข้าวปลาทูแกะครับเพื่อนๆ นะ เนี่ย ใช้ได้เลยครับรสชาติ กลมกล่อม กลมกล่อม แบบนี้กันเลยฮะ นี่ครับ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ แซ่บๆ ครับ อร่อยนัว เมนูบ้านๆ ครับ แต่อร่อยมากเลยฮะ ใช้ได้เลยอะ ข้าวปลาทูแกะครับ ทานกับน้ำพริก นี่ครับ ใส่ลงไป คำใหญ่ๆ ฮะ อร่อยอะ แซ่บอีหลี โอเคนะครับ เพื่อนๆ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ อร่อยมากๆ เลยครับ กับเมนูข้าวปลาทูแกะกินกับน้ำพริกนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้อัดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ